สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับคลิปนี้ผมก็จะมาแจกเพชรกันนะครับ ซึ่งนะครับคนนี้นะครับก็เป็นคนโชคดีนะครับ ซึ่งผมตั้งใจว่าจะแจก2รางวัลก็มี2คอมเมนต์พอดีนะครับ ก็คนนี้ผมก็เติมให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามันไม่กดอัดให้แต่ว่าขอยืนยันนะครับว่าเติมให้แล้วนะครับ43 diamond นะครับ ผมก็จะแจก43 diamond ทั้ง2รางวัลนะครับ ซึ่งนะครับคนนี้นะครับก็เป็นคนโชคดีครับเป็นช่องเดียวกันนะครับ คนนี้ผมจะ นี่ครับผมก็ได้บอกว่าแบบนี้นะครับ งั้นผมจะไปเติมให้เขากันเลยนะครับป้ายนะครับ ก็กดนี้ใส่ UID ผู้เล่นนะครับ ก็ ใส่ UID ไปครับ นี่คือ UID ของเขานะครับ ก็รอ เข้าสู่ระบบนะครับ เป็นน้องคนนี้เลยนะครับ NME แสนโง่นะครับ ผมจะเติมผ่านเครือข่ายนะครับ19 บาท ซึ่งนะครับบัตรการีน่ามันไม่สะดวกก็ผ่านนี้แหละ นะครับ แต่ถ้ามีข้อความตอบกลับมาแสดงว่าผมเติมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ต้องรอให้ข้อความนี่นะครับ ขอบคุณที่ซื้อไดมอนด์นะครับ43การชำระเงิน19 บาทของคุณเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ น้องคนนี้นะครับฉลาด FF ผมไม่ดัง นะครับ ผมก็จะกดหัวใจให้เพราะว่าผมเติมให้แล้วนะครับ แล้วก็ผมมีสำหรับคนที่ไม่ได้โพสต์ ไม่ได้คอมเมนต์นะครับ คงคิดว่าผมจะไม่แจกนะครับ ผมแจกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับ ในวันอาทิตย์ผมก็จะมาสุ่มแจกอีกนะครับ เพียงแค่นะครับคอมเมนต์ UID พร้อมเหตุผลที่อยากได้นะครับ ลงมาที่คลิปนี้นะครับ เป็นบัตรการีน่านะครับ เดี๋ยว ทำคลิปเติมให้ดูนะครับ ผมอันนี้แจกจริงนะครับ ต่อไปนี้นะครับจะมีกิจกรรมแจกเพชรทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ไหนไม่ทำก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ายืนยันนะครับว่าทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็มีกิจกรรมด้วยนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์ UID พร้อมเหตุผลที่อยากได้ลงเลยนะครับ วันอาทิตย์จะมาดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย